NISSAN JUKE เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดหก V เลขไมล์แท้ สองหมื่น กิโลถือว่าน้อยมากครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงค่อนข้างแพงครับ เก้าแสน ครับ เป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ ไฟหน้าฮาโลเจนดีไซน์สวย กระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำด้าน ไฟตัดหมอก สอง จุดเดิมจากโรงงาน แม็กเดิมโรงงานยางปี ยี่สิบสี่ ของ Maxxis พร้อมดิสเบรกคู่หน้า ไฟเบรกฮาโลเจนโคมไฟใส่กิ้ง กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ สอง จุด ภายในใหม่พร้อมเบาะนั่ง สอง แถวตอน เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบ พวงมาลัย multifunction พร้อมแอร์แบ็กหนึ่งใบ หน้าจอทัชสกรีนออปชั่นจัดเต็ม แอร์ออโต้ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้ขับสบายดูแลง่าย เบาะหนังแท้พร้อมโลโก้ NISSAN JUKE เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม คานหน้าเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซุ้มหัวโช้คเดิมพร้อมแผ่นเพจ ฝากระโปรงเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ สี่พัน ปลายๆครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ไม่พอเราครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ